ฝันเห็นกังหัน เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับเราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับให้ท่านเลือกนะครับโดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับเลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับเมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับจะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ฝันเห็นถ้วยจาน เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับเราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับให้ท่านเลือกนะครับโดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับเลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับเมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับจะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชีวิตท่านนะครับเรื่องราวต่างๆอาจจะดำเนินมานะครับถึง ขั้นที่เรียกว่าอาจจะมาถึงจุดที่สิ้นสุดนะครับแล้วก็จะเริ่มสิ่งต่างๆใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับเรื่องงานนะครับหากวางว่างงานอยู่นะครับก็อาจจะต้องรอไปก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้อาจจะไม่มีโอกาสนะครับในเรื่องของการงานมากนักนะครับส่วนคนที่อยากจะเปลี่ยนงานนะครับควรหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าหากลาออกไปตอนนี้นะครับมีโอกาสได้รอนานมากกว่าปกติกว่าจะได้งานใหม่นะครับสำหรับความรักนะครับก็ท่านอาจจะเจอใครบางคนเข้ามานะครับในชีวิตแล้วเป็นไปได้ว่านะครับ เลิกลากับคนหนึ่งแล้วนะครับก็จะไปเจอพบเจอกับอีกคนหนึ่งนะครับในคนโสดนะครับก็อยากจะพบรักก็ให้ลองเดินทางท่องเที่ยวหรือไปต่างจังหวัดนะครับต่างประเทศดูบ้างก็มีโอกาสได้พบรักกันนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ที่อยากจะมีบุตรก็ มีแนวโน้มที่จะมีบุตรสมใจ ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านก็จะมีการปรับปรุงสิ่งต่างๆนะครับหรือว่าปรับความเข้าใจนะครับปรับตัวเข้ากับคนรอบข้างแล้วก็เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตใหม่ๆกับ คนในสังคมนะครับก็อย่ามั่นใจตัวเองจนเกินไปหรือว่าอย่าติดอยู่ในกรอบเก่าๆที่กรอบที่เรามีอยู่ณสถานที่หนึ่งเราเปลี่ยนไปอีกที่หนึ่งนะครับแนวคิดต่างๆก็อาจจะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นขอให้เรานะครับรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสังคมใหม่ต่างๆที่เราไปนะครับซึ่งตัวท่านเองก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วที่จะสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วสามารถจำอะไรได้เป็นอย่างดีทำให้บางครั้งเนี้ยท่านเรียนรู้ได้เร็วทำให้ถูกอิจฉาจากเพื่อนร่วมงานใหม่ๆได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งต่างๆนะครับในการพัฒนาศักยภาพกายภาพของตัวท่านนะครับก็จะมีอยู่แล้วก็สามารถที่จะทำได้ดีด้วยนะครับ จนเป็นที่โดดเด่นแล้วก็บางครั้งก็เป็นที่อิจฉานะครับกับคนจากคนรอบข้างดังนั้นก็อย่าใส่ใจคนอื่นมากจนเกินไปนะครับ ในด้านการเงินนะครับช่วงนี้ก็จะมีโชคการเงินครับจากคนรอบๆตัวท่านนะครับหรือว่าได้ของฝากที่ถูกใจจากเพื่อนจากฝูงนะครับหรือว่าบางคนอาจจะโชคดีนะครับลองให้บุตรบริวารนะครับลองเสี่ยงโชคให้นะครับก็อาจจะมีโอกาสได้โชคก็ได้นะครับ ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านจะมีความคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะครับหรือว่ามองหางานใหม่ๆนะครับที่จะมีความก้าวหน้ารออยู่ในอนาคตนะครับท่านอาจจะมีไอเดียใหม่ๆที่โดดเด่นในเรื่องงานนะครับแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับเพื่อนร่วมงานนะครับรวมไปถึงนะครับเจ้านายนะครับท่านก็จะประทับใจท่านอีกด้วยนะครับมีโอกาสนะครับที่จะได้รับมอบหมายงานสำคัญสำคัญนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือมีโครงการใหม่ๆนะครับก็อาจจะเข้ามาให้ท่านรับผิดชอบนะครับในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ท่านจะสนใจเรื่องงานมากกว่าเรื่องเงินนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มนะครับที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานตามที่ท่านคาดหวังไว้ด้วย ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านจะรู้สึกสบายๆนะครับมีงานปาร์ตี้มีการผ่อนคลายมี การสนุกสนานนะแล้วก็ จะกลับมานะครับมีพลังในการทำงานและการใช้ชีวิตนะครับอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับก็ปัญหาเหล่านั้นก็จะได้แก้ไขคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับเพียงแต่นะครับสิ่งต่างๆเวลาท่านทำขอให้รอบคอบนะครับในการตัดสินใจในการ ทำสิ่งต่างๆนะครับขอให้รอบคอบในช่วงนี้นะครับการเงินก็จะไม่ขัดสนนะครับมีให้ใช้จ่ายสบายๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องระวังนะครับเรื่องการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะครับในการคบหาสมาคมการซื้อของมีค่านะครับก็อาจจะทำให้ท่านนะครับมีปัญหาทางการเงินได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เรื่องการงานนะครับก็อาจจะไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับก็จะนิ่งๆนะครับเพราะบรรยากาศก็จะเป็นเรื่องการสร้างนะครับสัมพันธภาพนะครับหรือว่าสร้างมิตรไมตรีกับเพื่อนร่วมงานซะมากกว่านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเหมาะสำหรับการ ผูกมิตรนะครับในในคนในกับคนที่ทำงานด้วยนะครับในเรื่องของความรักนะครับเมื่อได้ไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นความรักที่สดชื่นสมหวังนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขสนุกสนานกับคนรักนะครับหาก คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับเป็นโสดก็มีโอกาสนะครับที่จะพบรักกับคนที่ถูกใจนะครับแล้วก็ทำให้เราถูกใจด้วยทำให้เราสุขใจด้วยหมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลขยี่สิบเอ็ดหมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสามตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งหมายเลขสามหมายเลขสิบเอ็ดและหมายเลขยี่สิบเอ็ด